ตัวนี้ผมจะขอแนะนำแบบการใช้งานแบบละเอียดเลยนะครับ อันนี้จะต้องบอกว่าเป็นการใช้งานแบบค่อนข้างที่จะละเอียดเลย เพราะว่าจะแนะนำการใช้งานตัวนี้นะครับ เป็นไฟแช็กแก๊สก่อนนะ เวลาคุณลูกค้าใช้งานนะครับ ของเราจะทำการเช็คก่อนไปให้คุณลูกค้านะครับ จะเช็คก่อนจะส่ง เวลาคุณลูกค้าเปิดการใช้งานครั้งแรกนะครับ คุณลูกค้าสามารถที่จะปรับตัวนี้มาไว้สักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนได้นะครับ เพราะว่าป้องกันไม่ให้ระบบมันฟู่จนเกินไป แล้วเวลาคุณลูกค้าใช้งานนะครับ ระบบล็อกตัวนี้เขาจะเด้งลงเขาเราต้องดึงเขาก่อนนะ เราต้องดึงเขาลงมาก่อนที่จะกดได้นะครับ เวลาคุณลูกค้าใช้งานเนาะ กดก่อนแบบนี้นะครับ ล็อกตรงนี้ไว้ได้เลย ล็อกตรงนี้นะครับ ไม่ได้แข็งนะ ล็อกไว้ได้นะครับ แล้วก็ปรับเปลวไฟตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเป็นจุดที่เราใช้สำหรับการปรับเปลวไฟ อาจจะมีเสียงฟ้าร้องขออภัยนะครับคุณลูกค้า ตัวนี้ปรับเปลวไฟนะครับ ก็เล็กใหญ่ปรับตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็เวลาใช้งานนะคุณลูกค้าตัวนี้ผมเอาเครื่องเงินมาหลอมให้ดูนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะไม่ได้หลอมจนเขาละลายนะ แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการให้เขาละลายผมแนะนำคุณลูกค้าลองไปต้องใช้น้ำผสานเพิ่มนะครับ เป็นน้ำผสานเนาะ เป็นน้ำผสานทองนะครับ แต่ตัวนี้ให้เขาแดงๆผมก็จะเอาออกแล้วนะครับ จะไม่ให้เขาละลายเนาะ จะให้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่านี่เขาก็จะละลายละลายแล้วนะครับ เพราะว่ามันแดงแล้ว ก็ตัวนี้จะเป็นเบ้าของเราตัวหนึ่งที่สามารถใช้หลอมได้นะครับ ใช้หลอมได้นะ แบบนี้นะครับ เวลาเราดึงเขาคืนเนาะ เวลาเราปิดเราปิดเขาตรงนี้นะครับ กดแบบนี้เขาก็ปิดแล้ว แล้วก็ทุกครั้งของการใช้งานดึงตัวนี้กลับมาได้นะครับ ดึงกลับมาไว้ในระดับต่ำสุดได้เลยเนาะ เวลาใช้งานทุกครั้งตัวนี้จะเด้งกลับนะ คุณลูกค้าตามที่ผมบอกนะ เวลาก่อน ถ้าเกิดคุณลูกค้าจะใช้งานก็กดดึงตัวนี้ลงแบบนี้ แล้วก็ กดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเขาไม่ติดดึงลงอีกครั้ง กดแบบนี้นะครับ อันนี้ผมปิดไว้สุดเลย แบบนี้นะ ปรับขึ้นสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ กดตัวนี้ลงนะครับ แล้วก็แบบนี้นะ ล็อกไว้แบบนี้ได้นะครับ แบบนี้เลยใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็เวลาคุณลูกค้าจะปิดเขานะครับ กดตัวนี้กลับได้แบบนี้ การใช้งานง่ายๆนะครับ ตัวเครื่องเนาะ แล้วก็เวลาคุณลูกค้าจะเติมแก๊สนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมดึงตรงนี้ออกนะ สามารถดึงออกได้เลย แล้วก็สามารถที่จะเอาแก๊สกระป๋องนะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่มีหาซื้อไม่ได้ก็สั่งจากเราได้ เพราะว่าแก๊สมันจะมีสองแบบ มันจะมีตัวนี้สำหรับเติม ตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งสำหรับที่เขาใช้กับเครื่องที่เป็นแบบแก๊สกระป๋องที่เป็นแบบพวก หัวต่อนะครับ หรือว่าที่เป็นเหมือนกับพวกหม้อชาบูนะ คุณลูกค้าประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาใช้งานเนาะ เวลาเติมนะครับ สามารถกดเติมแบบนี้ได้เลย ตะแคงกระป๋องลงแบบนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับแบบนี้ได้ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะ แบบนี้นะครับ แก๊สอาจจะมีการฟู่ออกมานะ คุณลูกค้า แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะ ผมยังย้ำแบบเดิมนะ คุณลูกค้าปรับตรงนี้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ดึงตรงนี้ลง ดึงตรงนี้ลง แล้วก็กดแบบนี้ได้นะครับ ถ้าเราปล่อยออกเขาจะเด้งกลับแล้วก็ปิดแบบนี้ แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการให้เปลวไฟอยู่ก็กดแบบนี้นะครับ แบบนี้ล็อกไว้แค่นั้นเองนะครับ แค่นี้นะ ในเรื่องของการใช้งานใช้งานไม่ยากนะครับ